สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับพระเอกหนุ่มดาวรุ่งพุ่งแรงจากทางช่องสามกันนะครับ ที่ปีนี้เขามีละครออนไปแล้วถึงสี่เรื่องด้วยกัน จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากหนุ่มคนนี้นั่นเอง กระทิงขุนณรงค์ครับ กระทิงมีชื่อเต็มว่ากระทิงขุนณรงค์ประเทศรัฐ เกิดเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ปี โดยเขามีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร เป็นคนจังหวัดเชียงราย ที่มาของชื่อกระทิงนั้น คือก่อนที่คุณแม่จะคลอดกระทิง คุณแม่ไปบนว่าอยากได้ลูกผู้หญิง แต่พอคลอดออกมาเป็นเด็กผู้ชาย ทำให้คุณแม่ต้องแก้เคล็ดด้วยการตั้งชื่อลูกว่ากระทิง เพราะกลัวลูกจะเป็นกระเทยนั่นเอง ด้านการศึกษา กระทิงจบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาการตลาด คณะบริหารธุรกิจ จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ มีความสามารถด้านกีฬา คือบาสเกตบอลนั่นเอง กระทิงขุนณรงค์เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง เพราะมีอาจารย์ที่รู้จักกับอ๊อฟพงษ์พัฒน์และแดงธัญญา แนะนำให้หนุ่มกระทิงมาลองแคสติ้งเป็นนักแสดง จนมีโอกาสได้แสดงละครเรื่องแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรื่องเลือดมังกร ในบทเล้งตอนหนุ่ม และกระทิงเริ่มเป็นที่รู้จักจากการแสดงละครเรื่องลิขิตรักในบทเรืออากาศตรีรัชตะหรือหมวดหิน โดยหนุ่มกระทิงได้เป็นพระเอกเต็มตัวเรื่องแรกในละครเรื่องเทพธิดาปารา เรามาดูผลงานละครทั้งหมดที่หนุ่มกระทิงได้ฝากฝีมือไว้กันนะครับ
เอากาแฟไหมครับ
ไม่ค่ะ ฉันไม่ดื่มกาแฟ เอาชานมเย็นนะคะ ขอนมข้นสามช้อน น้ำตาลหนึ่งช้อน แล้วก็นมสดสองช้อนค่ะ
ครับ ได้ครับ
ขอลูกบอลคืนด้วยค่ะ
มาฝั่งเราขนาดนี้ คงไม่ให้กลับไปง่ายๆหรอกนะคนสวย
เดี๋ยวฉันจะจัดทัวร์แบบ unseen ให้เลย
จริงนะ พุทธ ขอบคุณนะ
ดวงแก้วที่รักของฉันเนี่ยกลิ่นตัวหอมละมุน ไม่ใช่กลิ่นตุ่ๆแบบเนี้ย
ไอ้ภพ แกจะเอาจริงๆใช่ไหมฮะ
เฮ้ยเฮ้ย ก้าวร้าวอะ เอาดวงแก้วที่แสนอ่อนหวานของฉันคนเดิมคืนมาเลยนะ
เกมอะไรเหรอ
เกมแลกความลับค่ะ
เล่นยังไง
ก็คือ เราสองคนต้องสลับกันเล่าความลับที่ไม่เคยบอกใครให้อีกคนฟังค่ะ
ก็ได้
แค่มองเธอพริบตาเท่านั้น ความรักยังลึกลง
เพชรขอโทษเพชรขอโทษค่ะเพชรขอโทษที่ทำตัวไม่ดีเพชรสัญญาค่ะว่าเพชรจะทำตัวดีๆค่ะ
บางทีการทำความดีมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอก เพราะคนที่เขาเกลียดเรา ยังไงเขาก็เกลียดเราอยู่ดี ความดีมันเปลี่ยนใจคนให้มารักเราไม่ได้หรอกนะ ถ้าเขาจะรักคุณ เขาก็ต้องรักในแบบที่คุณเป็น
ตอนนี้หนุ่มกระทิงมีละครที่กำลังออนแอร์เรื่องแค้นรักสลับชะตา ซึ่งมีกระแสตอบรับและเสียงชื่นชมมากมายเลยทีเดียว โดยกระทิงขุนณรงค์เป็นดาวรุ่งดวงใหม่ของทางช่องสามที่น่าจับตามองมากเลยทีเดียวละครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หนุ่มคนนี้กันด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ